สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่3สิงหาคม 2565 นะครับ จากกรณีการเดินทางเยือนไต้หวันของทางด้านแนนซี่เพโลซีนั้นเนี่ยครับก็เป็นอันว่าเธอสามารถที่จะเดินทางไปยังไต้หวันเนี่ยนะเป็นที่เรียบร้อยโดยเธอนั้นเดินทางถึงไต้หวันเนี่ยครับตอน 4 ทุ่มกว่านะครับแล้วก็เมื่อเครื่องลงแล้วเธอก็ได้มีการพูดคุยเดินลงมาจากเครื่องแล้วก็เข้าสู่ตัวอาคารของทางด้านสนามบินเนี่ยนะครับโดยทันที การเดินทางครั้งนี้ของเธอนั้นเนี่ยครับก่อนหน้านี้ทางการจีนนั้นก็มีการออกมาเตือนนะครับว่าจะ สร้างความเสียหาย เนี่ยครับรวมถึงจีนนั้นเตรียมการในการรับมือกับการเดินทางของเธอในครั้งนี้หลายฝ่ายก็คาดการไปต่างๆนานานะครับว่าการที่จีนนั้นออกมาบอกว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาดหากว่าเธอนั้นยังคงที่จะดึงดันเดินทางไปยังไต้หวัน ว่าจะมีการจัดการอย่างไรแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเธอก็สามารถที่จะ เดินทางไปถึงไต้หวันตามความต้องการได้นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่สื่อไต้หวันนั้นเนี่ยครับได้ไปรายงานข่าวนั่นก็คือ ไปยังเว็บไซต์ Flight Tracker ชื่อดังอย่าง Flight Trader 24 จับสัญญาณบ่งชี้ว่าเครื่องบินของทางด้านแนนซี่เพโลซีนั้นเนี่ยครับพยายามที่จะบินเลี่ยงทะเลจีนใต้มุ่งหน้าเข้าสู่ไต้หวันนะครับ เส้นทางการบินนั้นเนี่ยก็บอกว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐ SPAR 19 เป็นผู้นำคณะของแนนซี่เพโลซีเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมุ่งหน้าไปยังไต้หวันท่ามกลางการเฝ้าจับตาอย่างระทึกจากทั่วโลกเนี่ยครับ การจับเส้นทางการบินนั้นเนี่ยครับพบว่า เครื่องบินของ แนนซี่เพโลซีนั้นบินไปทางตะวันออกมุ่งหน้าสู่เกาะบอร์เนียวในเส้นทางที่อ้อมทะเลจีนใต้และในเวลา 13:54 น.หรือว่าตรงกับเวลาประเทศไทยก็คือตอน 20:54 น.นั้นเว็บไซต์ Flight Radar พบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวอยู่ราวๆ500 กิโลเมตรห่างไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงไทเปสำหรับการเดินทางระยะเวลานานกว่า 5 ชั่วโมงเมื่อเทียบกับเส้นทางบินตามปกติจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปกรุงไทเปที่ผ่านทะเลจีนใต้จะใช้เวลาน้อยกว่า 5 ชั่วโมงนะครับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับก็พบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการบินเพื่อหลีกเลี่ยงในการที่จะผ่านทะเลจีนใต้ซึ่งจีนนั้นอ้างกรรมสิทธิ์นะครับแล้วก็ไปเข้า เกาะไต้หวันเนี่ยทางฟากฝั่งตะวันออกนะครับเพราะว่าทางตอนใต้นั้นเนี่ยก็จะมีฝูงบินของกองทัพจีนนั้นเนี่ยอยู่นะครับ จากการรายงานข่าวก็พบว่าทางด้านสหรัฐเองนั้นก็มีการส่งเรือรบเนี่ยจำนวน 4 ลำแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan เข้ามาอยู่ทางพื้นที่ใกล้กับทะเลจีนใต้นะครับอยู่ต่อเนื่องอยู่กับทะเลฟิลิปปินส์ด้วยนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันออกของไต้หวันแล้วก็ฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเธอก็สามารถที่จะเข้าไปสู่เกาะไต้หวันได้แต่ว่าเส้นทางบินนั้นเนี่ยครับก็คือหลีกเลี่ยงเส้นทางที่จะผ่านทะเลจีนใต้ครับ